สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ท่านเก่าพี่ๆ FC ท่านใหม่และพี่ๆที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับ นี่ครับ นี่ครับจะเป็น พระชุดนะครับ จากบ้านคุณลุงลูกพี่ลูกน้องนะครับ ที่พี่ๆ FC นะครับถามหากันมาเยอะมากเลยนะครับเมื่อ EP ที่ 79 นะครับที่ผมลงไปนะครับ ทักมาถามกันเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็ได้บอกไปครับว่า เดี๋ยวผมมีโอกาสนะครับ ผมจะไปลองดูที่บ้านลุงอีกนะครับ ว่ายังมีอยู่อีกหรือเปล่านะครับ ผลปรากฏว่านะครับก็ได้มานะครับ6องค์นะครับพี่นะ เนี่ยครับมีแบบโอ้โหเนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับนะ องค์ละ900 บาทราคาเดิมนะครับ เอาเลขมงคลเลยเนาะ ไปเริ่มองค์แรกเลยนะครับ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ยครับด้านหลังก็จะมีรอยปิรอยแยกนะครับ ด้านหลังเป็นริ้วๆเลยนะครับนะเป็นริ้วๆแนวนอนเลยนะครับ นี่ครับ ครับซุ้มนี่หดตัวเป็นเกลียวเลยนะครับ ให้ดูด้านข้างนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่พลาดไปเมื่อ EP ที่ 79 นะครับ EP นี้เรามีมาให้ ชมให้แบ่งปันกันเลยนะครับ <coughs> เนี่ยครับด้านหลังจะเป็นแบบริ้วๆแนวนอนเลยนะครับนะ เป็นการกดพิมพ์เลยนะครับ เป็นกระดานนะครับ นี่นะครับรายการที่1นะครับเอา900 บาทครับ <coughs> ต่อไปนี้ครับรายการที่2ครับ นะครับมวลสารนะครับเป็น ก้อนๆเลยนะครับ ใครไวใครได้นะพี่นะ ใครไวใครได้นะครับ พิมพ์ชัดด้วยนะครับ เนี่ยครับเป็นแบบก้อนๆเลยนะครับ ครับรายการที่2ครับ900 บาทครับ ต่อไปนะครับเป็นรายการที่3นะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับ เนื้อหาเก่ามากๆเลยนะครับนะครับมี มวลสารนะครับเม็ดพระซุ้มกอนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ เนี่ยครับ หน้าตักนี่เป็นคล้ายสากตำข้าวเลยนะครับ บอกเลยนะครับนะว่าไม่ควรพลาดนะพี่นะ เนี่ยครับด้านข้าง รอยปีรอยแยกนะครับ สวยงามจริงๆนะพี่นะ พิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ เอา900 <coughs> เอา900 บาทนะครับ <coughs> นะครับต่อไปนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนี่ยครับ ทุกองค์นี่โอ้โห5องค์นี้นี่ไม่มีองค์ไหนที่ไม่หักเลยนะครับ ครบสมบูรณ์แบบเลยนะพี่นะ ไม่หักไม่บิ่นไม่ซ่อมนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการยุบตัวนะพี่นะครับด้านขอบอาจจะเกิดการยุบตัวเยอะหน่อยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นะครับเกศทะลุซุ้มครับ นะครับมวลสารยุบย่นเลยนะพี่นะ เป็นก้อนๆเลยครับ เนี่ย พี่ๆดู ให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ มีเม็ดมวลสารนะครับ เม็ดพุทธคุณนะครับ เนี่ยครับ ยุบรอยยุบย่นเลยนะพี่นะ ตุ๊บตับเลยนะครับนะ นี่ครับ รายการที่ 4 ครับ 900 ครับผม <coughs> นะครับ รายการที่ 5 นะครับ เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ ไม่หัก ไม่บิ่น ไม่ซ่อมนะครับ ต้องขอบคุณคุณลุงนะครับ ที่แบ่งปันมาอีกทีหนึ่งนะครับ <coughs> เนี่ยครับ พระนี่เนื้อหาเก่าถึงยุคเลยนะครับนะ ตรงนี้เป็นพิมพ์เจดีย์ครับ ครับ ก็พระอันนี้ก็เป็นพระชุดเดียวกันนะครับ ที่ได้มาจากพ่อของลุงนะครับ ก็คือพ่อของลุงเขานะครับ ให้มาอีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนเป็นมรดกตกทอดเลยนะครับ นี่นะครับ รายการที่ 5 นะครับนะ เอา 900 บาทครับ บอกเลยนะครับนะพี่ว่าพระชุดนี้นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะพี่นะ หมดแล้วหมดเลยนะครับ <coughs> ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ID ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0805122332 นะครับ มีสแกน QR code ด้วยนะครับ แคปแล้วมาค้นหาได้เลยนะครับ และมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ พระถึงมือพวกพี่ๆ ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ <coughs> ครับ สำหรับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับ เดี๋ยวก่อนไปนะครับ มีพี่ๆ FC ถามมาหลายคนเลยนะครับ ว่าพระเครื่องสายอื่นๆ อย่างนี้ไม่ได้ลงแล้วเหรอ <coughs> คือนะครับ ตอนนี้ผมกำลังรวบรวมพระอยู่นะครับนะ ใจเย็นๆ เนาะพี่ๆ FC นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาลงให้นะครับ ครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ